สละเวลาในค่ำคืนวันศุกร์นี้นะครับ มาร่วมเฉลิมฉลองกับพวกเราทั้งสองคนนะครับ ก็หวังว่าคืนนี้จะเป็นคืนที่ทุกคนจดจำไปตลอดนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ ทุกๆความรักที่อยู่ในที่เนี้ย ผมสัมผัสได้ว่ามันอบอวลไปหมดเลย มันเหมือนมันเหมือนทุกคนเอาความรักมา แล้วก็เอามากองรวมกันตรงเนี้ยให้พวกเรา ผมหวังว่า สิ่งเนี้ยมันจะอยู่ในใจของทุกคนอยู่ในทุกความรัก ตลอดไปนะครับขอบคุณมาก
ยอดเยี่ยมจริงๆครับ ขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าบ่าวของเราทั้งสองท่านด้วยนะครับ ต้องบอกว่า
น่ารักมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ คุณกรกัน
ตั้งใจจริงๆ ทุกกระเบียดนิ้วนะฮะอยากจะให้ค่ำคืนนี้ออกมา perfect ที่สุด เหมือนกับเพลงแรกนะฮะที่เมื่อกี้ที่ฟังมานะแล้วก็ขับรถเมล์นะก็จะมีความสุขกันแบบนี้แหละนะครับต่อเนื่องกันแน่นอนครับช่วงนี้เมื่อคู่สมรสมาถึงบนเวทีแล้วคุณหยกครับ
ค่ะ
ปกติแล้วเราจะคุ้นเคยครับว่าเราจะต้องมีการสัมภาษณ์ใช่ไหมฮะ
สัมภาษณ์ค่ะ
จะต้องมีการคุยมีการถามกันว่าเริ่มต้น พบรักกันได้อย่างไร ประทับใจอะไรในกันและกันครับ แต่ถ้าเกิดสัมภาษณ์ธรรมดาอย่างนั้น
แต่ ไม่ใช่งาน
อ้าวไม่ใช่งานพี่พอชพี่อาร์มครับ
ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นครับ แขกผู้มีเกียรติครับ ผมขออนุญาตพี่หยกเลยนะฮะสองคำถามครับเรียนเชิญสองคำถามครับ
อ่า
เป็นซองคำถามทั้ง 8คำถามนะคะ จะมาให้ทั้งคู่ตอบกันในค่ำคืนนี้
เดี๋ยว อันนี้ไม่ได้อยู่ในสคริปต์นี่
ไม่อยู่ค่ะ เพราะว่าเราบอกแล้วนะคะ ว่าจะธรรมดาไม่ได้เลย
ถูกต้องครับ เอาละฮะ
จะมาถามคำถามทั่วไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นจับซองคำถามค่ะ
เรามีแปดสองคำถามด้วยกันนะครับจะเริ่มสลับกัน
อันนี้ นี่รอบรอบ รอบจับมือหรือเปล่า
เป็นคำถามคำถามนางงาม
มงลงทั้งคู่
รอบจับมือ
อ่า ขออนุญาต
วันนี้มองลงทั้งคู่ให้เป็นใครดีคะ
อามจับก่อน
ไม่ได้ค่ะ
อ้าว
อ้าว อันนี้ไม่ล็อกมงนะฮะ ไม่ล็อกมง
ไม่ล็อกไม่ล็อกแต่ว่า วันนี้ขอเป็นให้พี่พอดจับก่อนได้ไหมคะ
อ่า
ได้ครับโอเคค่ะอันแรกนี่เลยครับ
เชิญครับพี่พอชครับ ผมขออนุญาตอ่านคำถามให้ครับ
ผมอ่าน ครับ รู้สึกเหมือนประกวดนางงามจริงๆ
คือ
ยิ่งอยู่กับอามกรกันด้วย
เวทีและพิธีกรมันคุ้นๆนะฮะ
มีความรู้สึกว่าเป็นรอบ Q&A นะครับ เอาล่ะ โอ้ อันนี้สบายๆ เริ่มต้นก่อน พูดถึงอาหารที่ชอบที่สุดครับ อาหารอะไรที่ชอบที่สุดที่อีกฝ่ายทำให้ทาน และเพราะอะไรจึงเป็นเมนูนั้นครับ
อาหารที่อาร์มชอบที่สุด คืออะไรก็ได้ที่พี่ทำให้อาร์มกิน
ถูกต้องไหมครับพี่อาร์ม
ต้องถูก
ถูกต้อง มีการล็อกบอกว่าต้องถูกด้วย
ถูกสิเพราะเราจะทำเองทำไมอ่ะ
บังคับ
ถูกป่ะ
ใช่อ่ะจริง
ใช่เรามีคนที่ทำเป็นทำเก่งทำอร่อยอยู่ข้าง
โอ้โห อวยสุด
ยังไงก็อร่อย
อวยสุด
คำถามต่อไปครับพี่อาร์มครับ
คำถามถัดไปค่ะ
อันนี้ตามแล้วนะ
ได้แล้วอันนี้ให้อนุญาต
ใช่ครับ
เอออ่าบนเวทีเหมือนกันเชิญครับ
โอเคค่ะ
คำถามครับของพี่อาร์มครับ
ครับ
เรื่องของสิ่งที่ดีที่สุด ทุกคนมักจะมีเรื่องราวดีๆ ที่ทำร่วมกันเสมอ อยากรู้ว่าเรื่องราวดีๆ ที่ดีที่สุดของคุณคือเรื่องอะไร
ให้เวลาคิด 30 วิค่ะ
น้อยไป เรื่องราวที่ดีที่สุดที่เราทำกันก็คือ เอ่อ คืออะไรนะ
มันเยอะมากไง มันคิดไม่ออกเพราะมันเยอะไปหมดเลย
เยอะ ผ่านผ่านมา 15 ปี
อืม
อะไรเป็นเรื่องราวที่แบบเรื่องราวดีๆ
โอเค
ในที่คุณอามจำได้
ครับ
เอาสิ่งแรก
เอ่
ที่คิดได้
อ ทุกๆคืนนะครับ ที่ที่ที่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ
ครับ
ไม่มีคืนไหนเลยที่เขาก่อนนอนอ่ะ เขาจะไม่บอกว่ารักนะครับ
โอ
โอ้ย
้ย
บอกรักกันทุกคืนครับทุกท่านครับ
ก่อนนอนด้วย
น่ารัก
น่ารักมาก
ใช่ ปรบมือได้นะครับ เห็นแล้วท่านอยากจะปรบมือนะครับปรบมือได้เลยครับ น่ารักที่สุดขอบพระคุณมากครับคำถามข้อต่อไปนะฮะพี่พอสครับ
โอเคค่ะ
ผมนะเอาอันสุดท้ายได้ไหมอ่า
วันนี้เป็นคำถามที่สามแล้วใช่ไหมคะ โอเค
ใช่ครับ
เรามาแปดคำถามนะคะ เป็นคำถามที่สามค่ะ เชิญค่ะ
ขอเหตุผลว่าทำไมถึงมั่นใจว่าต้องเป็นคนคนนี้ทำไมต้องเป็นพี่อาร์มครับ
ผมพูดไปแล้วในตอน flower ceremony เมื่อบ่ายนะครับว่า
ค่ะ
ครั้งแรกที่ผมกอดอาร์มเมื่อ 17 ปีที่แล้ว มันมีความรู้สึกเหมือนเวลาเราจากบ้านไปนานๆ แล้วเรากลับบ้านมา มันรู้สึกคุ้นเคย แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่านี่คือครั้งแรกที่กอดคนคนนี้ มันก็ตัดสินใจได้เลยว่ามันต้องเป็นคนนี้แหละ
ตั้งแต่ก่อนแรกครับ
น่ารักมาก
เราสองคนพิธีกรก็จะเขินนะครับ
ๆใช่ค่ะฟังแล้วแบบว่า
เหมือนกับ อืม เป็น moment ของเขาจริงๆ
นิดนึง ใช่ค่ะ
ขออนุญาตไปคำถามต่อไปครับ
โอเคค่ะ
มานี่เลยครับ
คำถามที่สี่ค่ะ
คำถามนี้พี่อาร์มเป็นคนตอบนะครับ
ครับ
เพลงที่ชอบที่สุด ที่อยากจะมอบให้กับอีกฝ่าย แต่ตอบด้วยการร้องสักหนึ่งท่อนของเพลงเพลงนั้น
ไม่ชอบร้องเพลงอะ
อันนี้เราไม่ได้มีการเตรียมหรืออะไรเลยนะคะ เป็นการจับซองคำถามกันสดๆ เพราะฉะนั้นนะคะ
ไม่ชอบร้องเพลง
เมื่อกี้ร้องไปฉ่ำเลยนะ
และร้องเพราะด้วยเรื่องของเรื่องอ่ะพี่อาร์ม
ใช่ สักท่อนหนึ่ง
เพลงที่ที่อ่ะเห็นพี่พอสแล้วนึกถึงเพลงนี้นะตอนนี้ก็ได้ครับ
อยาก
ความ
ค่ะ
ฟังอะไร
รู้สึก
อยากฟังเพลง ตอนที่ประตูเงินประตูทองอ่ะ
อ๋อ
คือเมื่อบ่ายร้องไปรอบนึงแล้วมีคำถามอะไรประมาณ
เอาอีกรอบหนึ่ง
ให้
นี้เนี่ยเหรอครับ
ให้ทุกคนได้ฟังอีกรอบ
อยากให้ ทุกคนได้ฟัง
อีกสักรอบแล้วกันครับพี่อาร์ม
เพราะเขาร้องไปตอนประตูเงินประตูทองแล้วเขาร้องไม่จบเขาร้องไห้ก่อน
โอ้อะ
แต่รอบนี้ห้ามร้องไห้แล้วนะคะ
มา complete ที่งานค่ำ
ใช่ เอาให้จบเลยค่ะ โอเค เริ่มเริ่มก็จะคลอคลอแล้วนะ
สักนิดหนึ่งครับ
แค่อยากรู้รังเกียจกันไหม ขอให้มันอย่าเป็นแบบนั้นเลย อยากได้ยินเสียงคนที่คุ้นเคย อยากเจอเธอคนเดิมที่เคยได้เจอในเมื่อวาน หากพรุ่งนี้ทุกอย่างหมุนไป ฉันคนหนึ่งจะยืนตรงที่เก่า อยู่เพื่อบอกเธอคำที่ค้างใจ ต่อให้มันจะไม่มีวันเป็นจริงเลยก็ตาม อยากให้รู้ว่ารักเธอ
ไม่ต้องมีซ้อมไม่ต้องมีเตรียมอะไรทั้งสิ้นฮะ
แค่มองตา
รู้กันเลย โอ้โห ยอดเยี่ยมจริงๆ
ขนลุกมาก ๆ จริง ๆ ค่ะบอกแล้วว่า วันนี้คือแบบ
นี่เป็นคอนเสิร์ตหรืองานแต่งนะฮะขอโทษ
บางทีผมก็สงสัย
รวม ๆกันค่ะ
ทุกอย่างเลยนะพี่พอชัน
เป็นโชว์โชว์หนึ่งได้เลยนะคะ วันนี้
ยอดเยี่ยมครับ ไปต่อครับ ตอนนี้เราเหลืออีกประมาณ
โอเคค่ะ
4 คำถามครับ
อีกสี่คำถามค่ะ
ครึ่งทางแล้วครับแขกผู้มีเกียรติครับคำถามต่อไป ถามว่า เหตุการณ์ที่โรแมนติกที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างทั้งสองคนคือเหตุการณ์อะไร
โอ้
ไม่มี
มันเยอะจริง
มันเยอะแต่ แต่เท่าที่รู้สึกว่ามันโรแมนติกที่สุดก็น่าจะเป็นคลิปไวรัลที่ขอแต่งงานไปเมื่อ 11 ปีที่แล้วในวันนี้เลยล่ะครับ
ๆขนลุกค่ะวันนี้ค่ะ
ตรงวันเหรอครับ
วันนี้คือ 10 มกราคม 2014 กับวันนี้
ค่ะใช่
10 มกราคม 2025 วันนั้นผมขอเขาแต่งงาน
ค่ะ
สิบปีที่แล้ว
สิบเอ็ดปีค่ะสิบเอ็ดปีเต็มๆเลย
สิบเอ็ดปี
ในวันเดียวกัน
ก็คือ เหตุการณ์ที่คุณผู้ชมและแขกผู้มีเกียรติได้เห็น VTR ตอนระหว่างเพลง Perfect
ครับ
ขนลุกมากๆเพราะว่าเราอยู่ในเหตุการณ์วันนั้น
ขนลุก
ยุคหน้ามีคนนี้อยู่ด้วย
ด้วยขนลุกมาก
อ๋อคุณหยกอยู่ด้วยครับ
ใช่ค่ะ เราอยู่ได้
เป็นอันนี้เป็นความตั้งใจใช่ไหมครับ ที่จัดวันนี้เลย
ใช่ครับ
โอ้โหนี่พิถีพิถันที่สุดเลยนะฮะ ยอดเยี่ยมครับ ก็เป็นอีกเหตุการณ์โรแมนติก
น่าจะโรแมนติกพอละ ประมาณที่ว่าโรแมนติกที่สุดก็น่าจะเป็นเหตุการณ์นี้แหละครับ
เป็นโรแมนติกที่สุด แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของความโรแมนติกต่อมาอีกเยอะเลยนะครับ ต่อเนื่องครับต้องไปต่อไม่งั้น
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเจ้าบ่าวของเราทั้งสองคนจะมีน้ำตาอีกแล้วนะฮะตอนนี้ตื้นตันมาก
ใช่ค่ะเราต้องนิดนึงนะคะ
คำถามของพี่อามครับคำพูดที่ดีที่สุดที่ประทับใจ ที่ยังพิเศษเสมอเมื่อนึกถึงคือคำว่าอะไร
อามอามชอบพูดกับเขาเวลา เวลาเขาออกไปทำงานข้างนอกอะครับ อามจะชอบพูดว่า อามคิดถึงลิงจนจับใจ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือคิดถึงจนจับใจมันเป็นยังไง
เป็นคำพูดที่แบบ
น่ารักนะ
น่ารักมาก
อืม
คำว่าจับใจ
จะพูด เขาพูดมาตั้งแต่ตั้งแต่คบกันเดือนแรกด้วยซ้ำอะไรเงี้ยว่าเมื่ออามคิดถึงลิงจนจับใจ
แรกๆโอ้ย น่ารักจังเอ้ยอยู่เหมือนอยู่ผิดที่อีกแล้วครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับคำว่าน่ารักจนจับใจด้วยนะคะน่ารักมาก
น่ารักมากๆครับ ทั้งสองท่านเลยครับ เราเหลืออีกสองคำถามสุดท้ายครับ
ๆสองคำถามค่ะ โอเคค่ะ
ชอบในการเลือกคำถามแบบตามลำดับเลยนะฮะ
ไปเรื่อย
จากจากหน้าลงไปเรื่อยๆ ไม่มีการสลับไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ๆช้าเร็วยังไงก็ต้องโดนถามอยู่ดี
เหมือนความรักที่มั่นคงทั้งสองคน
โอ้โห
คำถามมีอยู่ว่าครับ วันพิเศษที่สุดที่เป็นวันที่อยู่ในความทรงจำของคุณคือวันอะไร และทำไมถึงเป็นวันนั้นครับ
อ้าวพี่เหรอ <laughs> รอฟังคำตอบจาก
ของพี่บอสครับ
วันที่พิเศษที่สุด ถ้าตอนเนี้ยนึกออกก็คือวันนี้เนี่ยแหละ
อ้าวจริงๆ
วันนี้เนี่ยแหละครับ
ก็ต้องวันนี้แหละนะครับ
ใช่มันจะอยู่ในความทรงจำไปอีกแบบ นานแสนนานสำหรับผมเลยล่ะ
แต่ก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้น ผมเชื่อว่าแขกผู้มีเกียรติก็รู้สึกเหมือนกันนะ
แล้วไม่ต้องเลือกแล้วนะคะ
ของพี่อาร์ม
คำถามสุดท้ายเลยค่ะ
ครับขออนุญาตครับ
เป็นคำถามที่ให้คุณอามเป็นคนตอบนะคะ ปิดจบด้วยคุณอามเลย
คำถามง่ายๆครับ แต่ต้องตอบด้วยหัวใจจริงๆ ณ ตอนนี้อยากบอกอะไรที่สุด
วันนี้ วันนี้พูดคำนี้บ่อยมากพูดประโยคนี้บ่อยมากแล้วก็จะพูดไปเรื่อยๆอามรักลิง
พี่ก็รักลิงพี่ก็รักที่รักครับไม่ได้ตื่นเต้น
ทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับคู่สมรสของเราด้วยนะครับ พี่พอชพี่อาร์มครับ
ขอบคุณครับ
และตอนนี้นะคะก็จบการสัมภาษณ์แปดซองคำถามของเรานะคะ จะบอกว่าอยู่ตรงเนี้ยได้รับ
ทุกท่านครับ คู่สมรสกำลังจะคิสครับ อยากเห็นไหมครับเบาคนนี้ไม่ได้ครับ อยากเห็นไหมครับยอดเยี่ยมครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ แต่ผมต้องขอฝากไมค์ครับ
โอเคได้ค่ะ
โอ้ย ได้เลยครับ
ฝากไหมคะฝากไมค์นิดนึงนะคะ
โอเค พี่พี่ช่างภาพพร้อมนะครับ แขกผู้มีเกียรติพร้อมนะครับ เชิญครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ